นักรบกาซ่าระดมพลนับพันซุ่มโจมตีอิสราเอล ราฟากาซ่า ชายแดนจอร์แดนลุกเป็นไฟ วันที่ 19 กันยายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์ล่าสุดในปาเลสไตน์กันนะคะ ไม่ได้สงบราบรื่นตามความต้องการของเนทันยาฮูสักเท่าไหร่ กองกำลังยึดครองของอิสราเอลหรือที่เรารู้จักกันว่า IOF Israel Occupation Forces เผชิญกับวันที่มีการเสียชีวิตสูญเสียมากที่สุดในรอบ 10 วัน วันเดียวนะคะดุเดือดมาก ที่ชายแดนเวสต์แบงก์จอร์แดน พนักงานขับรถซึ่งเป็นอดีตทหารผ่านศึกของจอร์แดน ขับรถส่งความช่วยเหลือชาวจอร์แดน มีใบอนุญาตเข้าเมืองด้วย อิสราเอลผ่านให้เข้าได้แล้ว ได้เกิดเหตุนะคะ สังหารทหารอิสราเอล2นาย ก่อนถูกกองกำลัง IOF สังหาร นั่นก็คือสุดทนนะคะ เมื่อรู้ว่าการให้ความช่วยเหลือของอิสราเอลเป็นแผนเพื่อจะทำลายชีวิตคนเยาวชนแล้วก็เด็กๆ อันนี้ก็เริ่มรับไม่ได้มานานแล้วสำหรับประชาชนจอร์แดน ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้ ปีนี้ตรงๆเลย มาถึงก็กราดยิงเลย แล้วก็คนทำก็คงเตรียมใจที่จะพลีชีพ ผลจากปฏิบัติการนี้ทำให้อิสราเอลระงับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากจอร์แดนไว้ก่อน รอตรวจสอบด้านความปลอดภัย จอร์แดนก็เริ่มสอบสวน ระบุว่าการโจมตีครั้งนี้ เป็นภัยต่อภารกิจด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซา ความตึงเครียดยังคงสูงที่ด่านอาเลนบี ด่านต่อแล้วก็มีสะพานเชื่อมนะคะ อยู่ติดชายแดนเลย แต่ถ้าอิสราเอลไม่อนุญาตใครก็ผ่านไม่ได้ นอกจากนี้รบกันหนักที่เด่นมากเมื่อวานนี้คือราฟา ราฟานี่อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะ อยู่ติดกับอียิปต์ เดิมนะเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของอียิปต์ แต่อิสราเอลดึงเอามาคุมซะเอง โดยที่อียิปต์ก็เหวอทำอะไรไม่ได้ วันนี้รบกันหนัก วิทยุอิสราเอลรายงานว่าเจ้าหน้าที่ของกองทัพของอิสราเอลนะคะ ชื่อว่ากองพันอัศวิน 8 นายเสียชีวิตในคราวเดียว จากการซุ่มโจมตีและวางกับระเบิดรถถังของนักรบต่อต้าน เขาบอกว่าเคสนี้ศพทหาร IOF ในรถหุ้มเกราะถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เหลือชิ้นดี เนี่ยก่อความวิตกกังวลและขวัญเสียกับทหารอิสราเอลไม่น้อย ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาก็รบเดือด กองกำลังยึดครองอิสราเอลยอมรับว่ามีนายทหารเสียชีวิต 4 นายในคราวเดียว รายหนึ่งเป็นพันตรีที่เป็นผบ.กองพันน้อยนะ และร้อยโทอีก 3 นาย สิ้นชีพระหว่างการสู้รบ การโจมตีครั้งนี้สื่ออิสราเอลบอกว่ารุนแรงมาก มีการปะทะกันแบบเผาขน เฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลเร่งนำผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลในฉนวนกาซาไม่สามารถเอาออกมาทางฝั่งอิสราเอลได้ค่ะ เพราะว่า อาการสาหัส ขณะที่การเซ็นเซอร์ของกองทัพสั่งห้ามเผยแพร่รายละเอียดเหตุการณ์ครั้งนี้ และบอกแต่เพียงว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยากลำบากมาก สื่อฮิบรูและกองทัพของอิสราเอลเอามายอมรับเองว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นหายนะ หมายถึงการรบของนักรบต่อต้านนะคะ ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่และทหารเสียชีวิตทันที 4 นาย จากการซุ่มโจมตีบาดเจ็บ 8 นาย บางส่วนมีอาการสาหัส สื่อระบุอีกว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่ที่กองทัพอิสราเอลยึดครอง เชื่อว่าปลอดภัยสำหรับการตั้ง กองทหารชั่วคราว นั่นก็คือส่วนมากจะเซอร์ไพรส์เสมอ คิดว่าปลอดภัยแล้วแต่จะโดน นี่แหละค่ะ จึงเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ทหาร ที่ว่ารัฐบาลสั่งให้ยึดพื้นที่ แต่ทุกครั้งที่สั่งผลก็คือสูญเสีย นั่นก็คืออิสราเอลไม่สามารถยึดครองพื้นที่อย่างแท้จริง เข้าไปแพลบๆไปโจมตีไปจับไปสังหาร ไปยึดบ้านช่อง ถอนเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หากไม่ถอนมีเสียอย่างที่เห็น ทางตอนเหนือของกาซาก็ไม่เบา กองกำลังต่อต้านของปาเลสไตน์ปฏิบัติการ2ครั้งนะคะ ครั้งที่2เนี่ยปะทะแล้วก็ใช้สไนเปอร์ยิงปืน ล็อกเป้าเป็นรายบุคคล แหล่งข่าวจากสื่อฮิบรูยืนยันว่ามีการบาดเจ็บล้นตายในกองทัพยึดครอง จากการซุ่มโจมตีของนักรบชาวปาเลสไตน์และสไนเปอร์ของนักรบต่อต้านด้วย กองพลมุจาฮิดินยังประกาศอีกว่าล็อกเป้าหมายรถถังเมอร์คาวาด้วยขีปนาวุธชาอี โจมตีโดยตรงที่อัลมุซาลาบาเขตอัลไซตุนในฉนวนกาซา เรียกว่ารบเดือดจากเหนือจดใต้นะคะ ปฏิบัติการดุเดือดของกองกำลังต่อต้านเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อิสราเอลวิตกกังวลมากขึ้น เกี่ยวกับการที่กลุ่มต่อต้านจะจับกลุ่มทหารระหว่างการสู้รบเพิ่ม เพราะว่าทางฝั่งอากาซามประกาศค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะจับเพิ่ม ขณะที่การปะทะมีการขยายตัวหลายเมืองในฉนวนกาซา ทางกองทัพอิสราเอลเปิดคำสั่งฮันนิบาล สามารถสังหารเพื่อนทหารด้วยกันเองได้ หากกรณีที่ชื่อว่าจะถูกจับไปเป็นตัวประกัน คือยอมสังหารผู้เดียวกันเพื่อจะไม่ไปเป็นตัวประกัน อันนี้แหละก่อความไม่พอใจกับญาติพี่น้องของตัวประกันที่ยังไม่ถูกปล่อย แล้วก็ เรียกว่าญาติของนายทหารใหม่จำนวนมากยังมีการ ชุมนุมประท้วงเป็นจุดๆไม่จบนะคะหนังสือพิมพ์เยดิโอตอารโนนีรายยักษ์ของอิสราเอลนะเปิดเผยว่าหน่วยข่าวกรองอิสราเอลประมาณการว่าตอนนี้มีนักรบกาซา อยู่ในปาเลสไตน์ประมาณ 7,500 คนอันนี้ตรงกับที่อัลกอซัมประกาศระดมพลนักรบพลีชีพและหน่วยซุ่มโจมตีนับพันตรงกับที่อัลกอซัมประกาศเลยว่าพร้อมสู้ถวายชีวิตระดมพล 1,000 คนพร้อมพลีชีพเป็นหน่วยซุ่มโจมตีจากข้อมูลและสถานการณ์ที่น่ากังวลสำหรับกองทัพอิสราเอลหน่วยงานกระจายเสียงของอิสราเอลระบุว่าทหารอีก5นายจากกองพลโกลานีปฏิเสธไม่ขอเข้าร่วมรบในกาซาอีก3นายถูกปลดทันทีไม่ให้เข้าร่วมในสนามอีกคือแบ็คลิสต์นายทหารนั้นอีก2นายถูกจับคุมขังในเรือนจำทหารเพราะว่าลงไม้ลงมือกับ ผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะที่สำคัญมีรายงานว่านอกจากปัญหาเรื่องสุขภาพจิตเรื่องโรคจิตและไม่มีการดูแลรักษาอย่างเพียงพอยังมีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังโรคเรื้อรังโรคทางเดินอาหารสำหรับทหารอิสราเอลที่ไปประจำการหลังจากโจมตีแล้วอันนี้ก่อความไม่พอใจในหมู่ทหารมากว่าไม่มีการ สำรองหรือผลัดกำลังเท่าที่ควรและที่สำคัญงบประมาณในการเพิ่มเรื่องสุขอนามัยไม่มีอันนี้โกรธไม่เฉพาะแต่ญาติทหารนะคะทหารเองก็ไม่พอใจขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์ของสหรัฐนะรายงานว่าความขัดแย้งระหว่างนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและรวมทั้งประธานหรือว่าหัวหน้าเสนาธิการทหารบกอันนี้ยังไม่จบนะคะและหนักขึ้นทุกทีตะโกนทะเลาะกันในที่ประชุมน่ะหลุดออกมาให้ชาวบ้านรู้บ่อยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทลอาวีฟขยายสงครามในฉนวนกาซาประกาศจะยึดหมดนั่นก็คือประกาศเหมือนกับประกาศสังหารตัวประกันนั่นแหละผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของอิสราเอลยังบอกอีกว่าการตัดสินใจกำลังกระจุกตัวอยู่ในมือของคนคนเดียวมากขึ้นเรื่อยๆที่จริงไม่ใช่เนทันยาฮูคนเดียวหรอกค่ะแต่เป็นสายเหี่ยวทั้งหมดนั่นก็คือคณะรัฐมนตรีสงครามนั่นแหละนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเลยกลายเป็นเป้าโจมตีที่ VIP ทั้งคนเก่าคนใหม่ของอิสราเอลพากันมุ่งเป้านะคะชัดเจนเลยว่ากำลังพา อิสราเอลให้โดดเดี่ยวกับสังคมโลก และจมดิ่งในสงครามที่ไม่รู้จบสิ้น อดีตนายกอิสราเอลเชงยับค่ะ ว่าอิสราเอลกำลังเดินหน้าสู่ความล่มสลาย หากไม่เปลี่ยนรัฐบาล เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย ได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนงานของเรา บริจาคตรง เข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 302 298 9848 ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้า มาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493